ตือดึงแล้วนะครับ โอ้โห รอนานมากเกือบนาทีเนี่ย นะครับ เดี๋ยวกด แชร์หน้าต่าง ข้อสอบก่อน เข้ามาหน้าแรกก็จะเห็นข้อสอบเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับม.4/5 อย่างเป็นทางการนะฮะ วันนี้ เราจะมาสอบกันนะครับ ก็ถ้าในคาบมันเหลือเวลาสอบน้อยนะครับ ให้ทำก่อนสักรอบหนึ่งเนาะให้รู้ว่า เอ้ย ถ้าทำแบบ ด้วยความรวดเร็วด้วยความ เวลาที่จำกัดน่ะ เราทำได้กี่คะแนน แล้วก็อยากจะมาซ้ำในช่วงเวลาพักหรือช่วงเวลาเลิกเรียนว่างๆ ก็สามารถมาทำ อีกรอบหรือหลายๆรอบก็ได้จนกว่าจะได้คะแนนที่พอใจนะครับ ในหน้าแรกแล้วก็พิมพ์ชื่อเลขที่ไปก่อนนะครับเลือกชั้นนะครับ 4/5 อะไรอย่างนี้นะฮะ เลขที่ก็พิมพ์ไปก่อนนะครับ มากันที่ part แรก part แรกไม่ยากนะฮะ part แรกเรียกว่าเลือก verb ให้ตรงกับ object ที่โจทย์กำหนดมา verb จะเป็นคำที่หายไป verb ก็คือคำกริยาเนาะ ข้อแรก I ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด a lot of DVDs I love film นะครับ ฉันชอบดูหนังมากๆ ฉันก็เลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด DVD เยอะๆนะครับ ข้อนี้ก็จะเลือก watch นะครับ watch ที่แปลว่าดู DVD เยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ทำในมือถือนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ด้วยนะ บางทีแบบเปิดขึ้นมามันโชว์ choice ไม่หมดนะครับ นี่ก็ choice เยอะมากๆเลยนะครับเลือก watch นะครับ ข้อที่2นะฮะ my parents don't ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด coffee they don't like it พวกเขาไม่ชอบ กาแฟ พวกเขาก็เลยไม่ ดื่มกาแฟเนาะ เลือกให้ถูกเนาะ มีเรื่องของเติม s ไม่เติม s มาช่วยให้เราเลือก choice ได้อย่างง่ายขึ้น อย่างนี้ parents เติม s นะครับ ประธานเติม s แสดงว่า มี don't ด้วย แสดงว่าคำกริยาเนี่ยไม่ต้องเติม s นะครับ ก็เลือก drink นะครับ ถ้าหา choice ไม่เจอเลื่อน cursor ขึ้นลงนะครับ ใครทำในคอมก็เลื่อน cursor ได้ ใครที่ทำในมือถือมันก็สามารถสไลด์ตรง choice ได้นะครับ choice มัน มีเหมือนกันจำนวนเท่ากันทุกข้อเนาะ แต่ว่ามันอาจจะโชว์ได้ไม่หมดอย่างเงี้ย เราก็ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ไหนลองดูข้อที่ คำที่ต้องเติม s บ้างนะครับKelly กับคำว่า a blog every day นะครับ is always very interesting นะครับ ผมมันน่าสนใจในทุกวันเพราะ Kelly นะครับ เป็นชื่อคนคนเดียวนะฮะ write เนาะ write ที่แปลว่าเขียนนะครับ write ก็ต้องเติม s อย่างนี้นะครับ ก็เลือกให้ถูกนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยจะต้องเลือก คำกริยาตัวไหนมาใส่ในช่องว่างนะครับ นะฮะลองดูคำกริยา ดู choice แล้วก็ดูความหมายนะครับ เน้นที่ object กับ subject ประธานนะครับว่าด้วยประธานคำนี้ควรจะเลือกคำกริยาเติม s ไม่เติม s แล้วก็ในโจทย์นี่เขาหมายถึงอะไรนะฮะไปดูกันที่part 2นะครับ อย่าเลือกตามครูนะครูเลือกมั่วๆนะ <laughs> Part ที่2นะครับ เป็นเรื่องของ don't doesn't และก็ประธานที่จะมาทำให้เกิดคำกริยาที่เติม s หรือไม่เติม s นะครับ ไอส่วนนี้เป็น conversation 0เป็น example นะครับ จะเห็นว่าในแต่ละข้อเนี่ยจะมีประธานมาให้ นอกจากนั้นหลังประธานเนี่ยอ่ะก็จะเว้นช่องว่างเอาไว้เนาะ หลังช่องว่างมันจะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกหมายถึงประโยคบอกเล่านะครับ เครื่องหมายลบหมายถึงประโยคปฏิเสธนะฮะ อย่างเช่นข้อที่เป็นตัวอย่างนะครับนี่ there is Mark เออ มี Mark นะ he's in the band เขาอยู่ในวงดนตรี he ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด the guitar นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นเครื่องหมายบวก แสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่า ในทุกข้อเรียกว่าไงในเซตหนึ่งเนี่ยมันจะใช้คำเดียวกันหมดเลย อย่างในเซตนี้จะเป็นคำว่า play เนาะ he plays ก็ต้องเป็นเลือก play ที่เติม s นะครับ he play the guitar ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็จะเป็นประโยคปฏิเสธนะ he doesn't play the guitar อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่เป็นข้อสอบจริงๆเลยดีกว่า มันก็จะมีช่องว่างมาให้เราเติมคำตอบเนาะ บอกเลยว่าตอนแรกว่าจะให้เป็นพิมพ์ตอบนะ แต่ทีนี้มันจะปวดหัวเกินไปโอกาสผิดมันจะมากขึ้นก็เป็นเลือกตอบดีกว่านะครับ เพราะว่า choice ก็ไม่ได้เยอะเนาะ แต่ละข้อจะมี A B C นะ ตัว A B C ตัวเล็กๆ ไว้อยู่ดูดีๆนะครับ ให้มาเลือกข้อตามนั้นเลยนะครับ มากันที่ conversation 1 นะครับ มันจะเป็นเซตของคำว่า listen ที่แปลว่าฟังนะครับ Science บอกมาว่า I love music not pop music ฉันชอบเสียงเพลงนะ แต่ not pop music ไม่ใช่เพลงป๊อป I ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ to pop music ฉันเนี่ยไม่ฟัง pop music นะครับ เป็นมีเครื่องหมายลบเป็นประโยคปฏิเสธ ประธานเป็นคำว่า I ก็ต้องเลือกที่คำว่า don't I don't listen to pop music I hate it ฉันเกลียดมันนะฮะ I ช่องที่สองมีเครื่องหมายบวกI listen to ดิlisten กับประธานที่เป็นคำว่า I I U V they listen ไม่ต้องเติม s ก็มาเลือกตรงนี้ ตัว B อยู่ตรงนี้ก็มาเลือก choice นี้นะครับ I listen to Mozart Beethoven people like that ฉันฟังเพลงจากพวก Mozart Beethoven หรือนักประพันธ์เพลงคลาสสิกแบบนั้น like that เลย ทีนี้มาดูอีกช่องหนึ่งนะครับ my mom my mom กับเครื่องหมายบวก แสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่า my mom กับคำว่า listen listen กับ my mom my mom นี่เป็นประธานตัวเดียว listen ก็ต้องเติม s แบบนี้นะครับ ลองไปทำกันดูเชื่อว่าไม่ยากเปิดไปในวันแรกที่เราจดตารางอะจดตารางเรื่องการใช้ verb เติม s ไม่เติม s I U V they he she it ประธานตัวเดียวประธานหลายคน น่าจะช่วยเราได้นะครับ แล้วก็โอ้โหน่าจะเรียนเรื่องนี้กันมาเยอะแล้วนะครับConversation 2 เป็นคำว่า watch เนาะโอ้โห มีมาด้วยกัน A B C D เลย มีประโยคบอกเล่า บอกเล่า ปฏิเสธแล้วก็บอกเล่านะครับ ไปเลือกดูกับคำที่ให้มานะครับ My brother มีกี่คน he มีกี่คน ข้อ C ข้อ D นะ เป็นประธาน I นะฮะ มีปฏิเสธแล้วก็บอกเล่า ดูดีๆนะครับ ว่าแต่ละข้อจะต้องเลือกเซตไหนเลือกคำไหนนะครับ Conversation 3 เป็นเซตของคำว่า like นะครับ My mom นะครับ กับเครื่องหมายบวกนะฮะ My mom like cats นะครับ จะใช้ like คำไหนดี my mom เป็นประธานตัวเดียวอ่ะ like เติม s นะครับ ที่เหลือก็ไปลองเลือกกันดูให้ถูกต้องนะครับ โอเค อ่ะ มา part นี้ละ part นี้เรียกว่าเป็น part ของ adverb of frequency นะครับ แอบไปเปิดงานในเรื่องของ adverb of frequency ที่เราเรียนกันไปก็ได้ จะได้รู้ว่า adverb of frequency เนี่ย ควรจะต้องอยู่ในส่วนไหนของประโยคนะครับ หน้าคำกริยาทั่วไปและหลัง verb to be นะครับอ่ะยกตัวอย่างข้อที่ 2 แล้วกัน นะครับคำมันจะสลับสลับกันมาเนาะเราต้องเรียงให้เป็นคำที่ถูกต้องนะฮะI นะครับอุ้ยมี am I am นะฮะ always tired คล้ายๆกับข้อที่เราแต่งลงในหนังสือสมุดของเราเลยเนาะลองเปิดงานนั้นดูควบคู่ไปกับการทำข้อสอบได้นะครับ I am always tired นะครับ เวลาพิมพ์เช็คเว้นวรรคด้วยนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคเกินหนึ่งครั้งเนาะก่อนเริ่มประโยคก็ไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับ พิมพ์มาได้เลยเนาะแล้วก็อย่าไปเว้นวรรคสองทีอย่างนี้นะครับอาจจะทำให้ผิดได้ เว้นวรรคทีเดียวพอ I am always tired on Monday morning ใครอยากจะแคปตรงนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็แคปไว้ได้เลยนะครับMonday morning จบประโยคอย่าลืม full stop และก็หลัง full stop ไม่ต้องเว้นวรรคเพิ่มนะครับ ให้มันจบไปเลยนะครับเช็คดีๆนะครับ ข้อบนก็จะเป็นคำว่าซูซานนะครับ ที่เหลือ ลองไปทำดูเองนะ จะได้คำว่าซูซานเนี่ย ไปที่สวนสาธารณะ นะครับ ในทุกๆวันอาทิตย์เป็นประจำเลยนะครับ ลองไปทำดูอันนี้สลับที่หน้าหลังนะครับ มีตัวอย่างมาให้ดูก็ตัวอย่างอาจจะช่วยเราได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่จะช่วยในเรื่องของประโยคที่มี verb to be อยู่ข้างในอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ไปกันที่ part ต่อไปนะ สองข้อนี้เรียกว่า นะครับ มาให้เราได้เริ่มพิมพ์กันแล้วนะฮะ อันนี้ง่ายๆ เหมือนกับคาบที่แล้วที่เราเรียนกันไปเนาะเป็นเรื่อง WH question นะครับ ง่ายกว่าที่เราทำลงสมุดอีกนะฮะโอ้โห ง่ายมากเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด is your name Yo my name is Joe นะwhat is your name อะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูว่าในแต่ละข้อเนี่ยถามถึงอะไร ถามถึงสถานที่ก็จะใช้ where นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด are you from in USA คุณมาจากไหนใน USA นะอะไรอย่างนี้ก็เลือก where นะครับ ใครคือผู้หญิงคนนั้นนะครับก็เลือกกันไปนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาต เลือกมั่วๆแล้วกัน Old are you คุณอายุเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ประโยคเบสิกเลยนะฮะ Your birthday นะครับ วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่นะ โอ้โห ดูได้จากในสมุดที่เราทำเนาะจะยากกว่านี้อีกนะฮะ อ่ะ มาที่ part นี้ part นี้เป็นเรื่องของ do กับ does ที่จะอยู่ใน ประโยค เรียกว่าประโยคคำถามนะครับ ทั้ง yes no question และ WH question นะครับ แต่ทีนี้มันไม่ใช่แค่ do กับ does ธรรมดา มันเป็นเรื่องของพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มาเกี่ยวข้องด้วย เห็นปะใน choice จะมี do does do does <laughs> จะมี do does พิมพ์เล็ก แล้วก็ do does พิมพ์ใหญ่นะครับอ่ะมาลองเลือกกันดูนะฮะ แต่ละข้อจะมีตัวเลขกำกับไว้นะฮะ อย่างแรกเอ้ย hi Charlene do you work here อ่ะแฮร์รี่ตอบมาว่า yes I do นะครับ yes I do อันนี้มันไม่ได้เป็นขึ้นต้นประโยคนะ do ก็ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็ก yes I do แบบนี้นะครับ นะฮะ What time เอ้ย มีคำว่า he ก็ต้องเป็น does สิ What time does he usually arrive เฮ้ยปกติเขาจะมาถึงกี่โมง What time does he นี่ก็ต้องเป็น does พิมพ์เล็กนะครับก็มาเลือก2 does พิมพ์เล็ก ข้อ 3 นะฮะDo you want a cup of coffee ขึ้นต้นประโยคเนาะ เราจะเห็นว่าอันนี้มันจบประโยคทันที อันนี้ก็ต้องเป็น do พิมพ์ใหญ่ อะไรอย่างนี้นะครับ ลองเลือกดูเนาะ ถ้าผิดไม่เป็นไรมาทำใหม่ได้นะฮะ จะได้รู้ว่า อ๋อ ผิด ข้อนี้เพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ Part นี้นะฮะ part เกือบสุดท้าย เป็นการที่ เรียกว่าเป็นการจับคู่ประโยคคำถามกับประโยคคำตอบให้ถูกต้องแล้วกันนะฮะจะมีประโยคคำถามมาในโจทย์ ให้เราเลือกประโยคคำตอบที่สอดคล้องกับประโยคคำถามนั้นๆ อันนี้ถามว่า Where do you buy your clothes? ปกติคุณซื้อเสื้อที่ไหนนะครับ ถาม where ก็ต้องตอบเป็นสถานที่เนาะ นี่ไง at local shop in town แถวแถวร้านแถวบ้านในเมืองอะไรอย่างนี้นะครับ What time จำได้ไหมว่าถ้าถามคำว่า what time ขึ้นมาเนี่ยคำตอบจะเป็นตัวเลขนะครับ จะเป็นตัวเลขบอกเวลาอยู่บนนาฬิกาอะไรอย่างนี้นะครับ What time does you usually start? คุณมักจะเริ่มกี่โมงนะครับก็ไปเลือกกันดูเนาะ What kind of ถามประเภทนะ What kind of music do you like? คุณชอบเพลงประเภทอะไรก็ไปเลือกข้อที่มีแนวดนตรีนะ When do you study? เห็นไหมถ้า what time ตอบเป็นเวลา when จะตอบเป็นช่วงเวลากว้างๆนะครับ เราไปตอบกันดู who who เป็นใครมาแล้ว Who is your favorite rock star? คุณชอบ rock star คนไหนนะครับ rock star คนไหนที่คนที่คุณชื่นชอบ อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะฮะ Which star star คนไหนที่คุณ follow on Twitter นะครับ ก็เขาก็จะตอบว่าตอบเกี่ยวกับ Twitter นั่นแหละไปลองเลือกดูนะครับ มากันที่part สุดท้ายแล้วกันนะครับ น่าจะเป็น part ที่ยากที่สุดเลยแต่บอกเลยว่า ก็น่าจะง่ายเหมือนกันนะ ดูจากประโยคคำถามที่เราช่วยกันแต่งในคาบในงานสุดท้ายอะงาน A6 อ่ะเนาะจะช่วยเราได้มากเลยนะครับอ่ะมาดูกันว่าเราจะต้องแต่งประโยคคำถามอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าโจทย์ที่ให้มาเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่เป็น yes เป็น no หรือว่าตอบมาเป็นประโยคเนาะ อันนี้จะมี 2 ข้อแรกจะเป็นประโยคมาเลย แสดงว่าเราต้องแต่งเป็น WH question ส่วน 2 ข้อหลังเห็นป่ะตอบ yes ตอบ yes มา 2 ข้อเลยแสดงว่าต้องขึ้นต้นด้วย do หรือ does นะครับอ่ะเดี๋ยวจะแสดงคำตอบให้ดูคร่าวๆนะ ใครอยากแคปนะครับ แคปได้เลยนะฮะ ข้อแรกเขาบอกว่า I like sci-fi movie ฉันชอบหนังไซไฟคำถามที่หายไปอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่ถามว่า คุณชอบหนังประเภทอะไร เหมือนเราเอาถามว่า what kind of music do you like อ่ะเห็นปะบอกถึงได้บอกไปว่าให้ดอกจันประโยคนี้ไว้ what kind of นะครับ ประเภทไหน what kind of music do you like แต่ข้อนี้มันไม่ใช่ music จบประโยคคำถามจบด้วย question mark นะครับ question mark อยู่ชิดกับคำสุดท้ายที่พิมพ์เลยเนาะ ถ้าบางทีเราเขียนในสมุดเนาะอาจจะเว้นหนึ่งทีอาจจะได้ดูสวยๆนะครับ ผิดทันทีนะครับที่ถูกต้องคือ question mark ต้องไปชิดกับอันนี้นะครับ มีเสียงตึดึงมานะครับ น่าจะบอกว่าเฮ้ยจานมันไม่ใช่ music มันต้องเป็นอะไรนะครับ movie ไง What kind of movie do you like ข้อนี้จะเป็นคำตอบของข้อนี้ เลยนะครับ What kind of movie do you like นะครับ มีใครอยากจะเปลี่ยนคำว่า movie เป็นคำว่า film ไหมครับอ่ะลองไปพิมพ์ดูนะฮะ อาจจะถูกก็ได้นะฮะ ข้อที่ 2 My best friend is Sean นะครับ เพื่อนสนิทของฉันชื่อว่าชอน ข้อนี้ก็ต้องไปถามว่า เพื่อนสนิทของคุณคือใครเปิดให้ว่า who นะครับ ที่เหลือไปพิมพ์กันเองนะฮะ มาดูกันที่ yes no question กันบ้าง นะครับ อันแรกตอบ yes I do I get up early ฉันตื่นเช้า ใช่ ฉันเป็นคนตื่นเช้านะครับ ก็จะต้องถามว่า do you ตื่นเช้าหรือเปล่า นะครับ ลองไปเติมเองได้ป่ะ และข้อสุดท้ายครับ ตอบว่า yes she does แสดงว่าถามถึง she อ่ะ ถามถึง she ไม่ได้ถามถึง you นะ yes she does ใช่ใช่เธอใช่ Becky lives in Tokyo นะครับ ก็น่าจะถามว่า does นะ does she ก็ได้นะครับ หรือต้องจะให้ถูกก็เป็น does Becky เนาะเหมือนที่ประโยคที่เราแต่งลงสมุดนะฮะ งานสุดท้ายในงาน A6 นะครับ does Becky live ที่เหลือไปแต่งเองนะครับ live เติม s หรือไม่เติม s เนาะดูดีๆ ดูจากงาน A6 นะครับ โอเค นะฮะ ก็ฝากไว้เรื่องการเว้นวรรคนะครับ ประโยคคำถามนะเครื่องหมายคำถามอยู่ชิดกับคำสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีเว้นวรรคนะครับ ก่อนจะพิมพ์เครื่องหมายคำถามไม่ต้องมีเว้นวรรคเนาะจบเครื่องหมายคำถามก็ไม่ต้องเว้นวรรคแถมแบบนี้นะครับแหมผิดกันมาเยอะแล้วนะครับ นะครับ วันนี้ฝากไว้2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องส่งสมุดนะครับ ใครที่เข้ามาไม่ทันเนาะเดี๋ยวน่าจะมีเพื่อนทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวขอ ใส่เรื่อง 4/5 นะครับ เดี๋ยวพิมพ์เรื่องแบบฝึกหัด ปิด เรียกว่าสอบจบบทหนึ่งไว้ในกลุ่มไลน์ของเราบิ้งกลุ่มไลน์ไปแล้วก็มาดูกันที่ในช่องแชทนะครับ เป็นงานรหัส A7 นะครับ แล้วก็ฝากไว้ในเรื่องของ ส่งสมุดนะครับ สมุดเดี๋ยวพิมพ์ไว้ใน เอาไปก๊อปไปวางไว้ใน 4/5 นะครับ โอเค ก็จะได้คะแนนครบของบทที่1นะครับ แล้วก็ขอกดปุ่มเช็คชื่ออีกสักรอบหนึ่ง โอเคนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะงงๆหน่อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มีลิงก์ทำข้อสอบอยู่ 2 ที่เนาะ มีในช่องแชทของ Meet แล้วก็อยู่ในกลุ่ม LINE นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 25 นาทีครึ่งชั่วโมงเนาะ ลองไปทำกันก่อนสักรอบนึงเนาะ ถ้าคะแนนไม่ได้อย่างใจยังไง มาทำซ้ำได้มีปัญหาตรงไหน ก็ทักมาถามได้นะครับ โอเค ตอนนี้เช็คชื่อเรียบร้อยครับ สามารถกดออกไปทำข้อสอบสักรอบนึงได้เลยครับ
ครูครับครูครับ
โอเคฮะ
ครูครับครูครับกินข้าวยังครับกินข้าวยังครับ
ครับผม ยังครับเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเลยครับ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ได้ครับผมแล้วผมเอายูโรให้กินนะครับ
ยูโรเฮ้ยพี่โตมา เฮ้ย มันกดยังไงถึงแชร์ได้ หรือต้องใช้โปรแกรมช่วย
ผมใช้ OBS เอาครับ
อ๋อ โปรแกรม OBS โอเค เอา OBS ใช้เป็นอยู่นะฮะ พี่หลามก็มานะฮะ คอนเทนต์คุณภาพนะครับ โอเค
อย่าลืมไปกินข้าวนะครับ
ครับ